แหมเจมกินยังครับ
ก็เมาอ่ะปกติ
ถูกใจมากการเล่นน้ำว้าว อยู่ในนี้เปียกหมดนะคะตั้งแต่อันดามีน้ำ
ใช่แต่ว่าลาโรงเรียน
<coughs> พบช่องอันดามันนะคะวันนี้ดูอันดาทำอะไร เอาเป็นน้ำให้ตักเองนะคะเพราะว่าตักทั้งวันเลยพ่นทั้งวันเลยค่ะวันนี้ โอ้สับปะรดมาแล้ว วันนี้มีคะแนนได้รถ2 คันนะคะวันนี้ได้2 คันรถเลย จากการขายผลไม้วันนี้เราซื้อ2 คันรถเลยต้นสับปะรดคันที่2มาแล้ว
หมาไหม เอาหมาไหม หมาไหม หมาที่บ้าน เดี๋ยวเก็บตัวได้ไหม เดี๋ยวไปแล้วตัวเหลือตัวนึง
นี่พ่อควานไม่สบายนะคะชายชามาแทนนะคะ พ่อควานปวดตานะคะแมลงเข้าตาวันนี้เลยปล่อยชายชามาชายชาก็มาเฝ้าช้างจริงๆนะคะหลับ แอบหลับด้วยชายชาเรา
ตัวแรกเลยตัว
อันดาเฝ้าชายชานะคะไม่ใช่ชายชาเฝ้าอันดานะคะวันนี้
ตัวสุดท้ายตัวผู้ตัวเมีย ตัวท้ายไอ้ตัวที่เป็นลายนะ ตัวผู้ อ๋อไม่ที่อีกตัวนึงคือตัวเมียที่มันได้ลูกนั้นคือไอ้ตัวใหญ่กับตัวลายนั่นแหละ คราวนี้พอออกมาใช่ไหม ตัวเหมือนพ่อมันเป๊ะเลยสีเดียวกันเป๊ะ
เอาอะไรเอาอะไร
ดำเหมือนกันเป๊ะ ได้อยู่ เอาไหม มันยังไม่เคยเจอ สัตว์อื่นก็ไม่หลังบ้านหรอก เพราะว่ามันอยู่ด้วยกันจริงๆมันตัวเท่าไหร่
ปี
ตัวเล็กกว่าไก่ ตัวอยู่ มันอยู่ได้ประมาณเดือนกว่าแล้วเกิดมาเดือนกว่าแล้ว
ขนาดกินน้ำนะคะยังเดินเอาขาไปไว้ข้างบน
3 เดือนครึ่ง3 เดือนครึ่ง
เจ้าอันดาเอ้ย
แต่มีลูกมันแต่มันที่เล่นนะที่เล่น ลูกมัน ไหนเดี๋ยวไม่ตายแล้ว ตัวอื่นเอาไปหมดแล้ว ไอตัวนี้เมื่อวานแล้วก็ตีกันอยู่ก็ผมให้มันนั่ง มันไม่ยอมนั่งเลยตัวใหญ่ที่กับสอนนะ
<laughs> จะขโมยขาแล้ว
นั่นแหละคือแต่ถ้าเกิดจับตรงคอมันนะมันจะนั่งก็ฝึกได้เลยระดับนึงแล้ว แต่มัน คือมันเด็กไงมันเด็กอยู่ เหมือนของเขาก็มาฝึกตอน2 เดือนแล้วแต่นี่ฝึกตั้งแต่แรกด่าไม่ใช่ว่าตีมัน อยากตี
นี่มันกินแล้วแหละแต่ว่ามีข้าว
มันโตกินเลยครับ มันโตกินแล้วตัวก่อนนั้นกิน ถ้ามัน3 เดือนโต มันผสมเนี่ยนะเราไม่รู้มันติดเชื้อตัวแม่มันไหมปกติเชื้อตัวแม่มันก็โตเร็วหน่อย ถ้าติดเชื้อพ่อมันก็จะโตช้านิด นิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวมันต้องเกิดลูกเป็นไม่ทำมาแล้ว แต่ของเขาก็ไม่ทำ ต้องไป ถึงที่เขาตั้งโต๊ะ ผ่าตัดแล้ว แล้วก็ครับ ติดชื่อเรียบร้อยแล้วติดคิวเรียบร้อยโต๊ะอื่นได้แล้ว เอา ตรงหน้าที่จะมา ก็กลับเลยกลับเลย
ชุบอะไร <coughs> เหยียบเฉยของไม่อร่อย ไม่เอาอยากได้อะไร
มาไหน
อยากเล่นสไลเดอร์ ไปกล้วยไปแล้วเล่นสไลเดอร์นะคะ
ข้าวอยู่ข้างหน้าครับ ข้าวอยู่ข้างหน้า
เอาทำยังไงกัน เอา เอา รักกันมาก จะจับก็ไม่กล้าจับอันดา กลัวไก่จิกเหมือนกันนะคะอันดา พ่อควาญไม่สบายให้ชาชามาเฝ้าแทนนะคะวันนี้ แต่สรุปแล้ว อันดาเฝ้าชาชา <laughs> อย่าลืมนะ อย่าลืม <laughs> เอาครับ ไม่รู้ว่าจะเหยียบชาชาหรือจะเหยียบไก่หรือจะเหยียบเปนะคะ ดูอะ เอาแล้ว อุ้ย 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 อย่าทำฉันเลย ก็แบบคล้ายๆหยอกนะคะ คุณแม่ขา อย่าตกใจนะคะ ไม่ต้องตกใจค่ะ เพราะว่าเขารักกัน เขาทำแบบนี้ทุกวันเลยนะคะ ดู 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 อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้องอันดามันด้วยนะคะ ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้องอันดามันด้วยนะคะ ดูอะ ดู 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 ก็กลัวปีกนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ เป็นกำลังใจช่องของเราด้วยนะคะ ครับก่อน ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว อ่ะครับ <laughs> อันดาไม่ยอม ครับกันเร็ว อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้องอันดามันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ครับไปดิ